เสน่หาชิคจอมเถื่อน ละครสั้นจบในสองตอน โดย เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ ร่างบอบบางในชุดนอนเซ็กซี่ เดินวนไปวนมาในห้องหลายรอบ อย่างคนที่กำลังใช้ความคิดอย่างหนัก เพราะเย็นนี้ เธอมีงานแสดงโชว์ร้องเพลงเพื่อการกุศลที่บิดาได้รับปากเจ้าของงานเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา แฟนหนุ่มของเธอก็โทรมาบอกว่า เขากำลังจะเดินทางมาหาเธอ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ และคืนนี้เขาก็ตั้งใจจะไปดินเนอร์กับเธอด้วย แต่งานแสดงโชว์เย็นนี้เธอจะยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยสิ เพราะเจ้าของงานเป็นถึงหม่อมหลวง และยังเป็นเพื่อนสนิทของท่านพ่อ งานการกุศลครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศ เป็นงานที่พวกคุณหญิงคุณนายที่มียศถาบรรดาศักดิ์มากมายมาร่วมงาน แล้วเธอควรจะทำยังไงดี ในเมื่อเย็นนี้เธอก็มีนัดกับคนสำคัญของเธอด้วยเช่นกัน และครั้นจะยกเลิกนัดแฟนหนุ่มก็ไม่ได้ เพราะนานๆทีเขาถึงจะมาหา ล้อมดาวคิดไม่ตก เพราะงานแสดงโชว์ก็สำคัญ เดทกับแฟนหนุ่มก็สำคัญ กระทั่งเห็นคุณครูสาวแสนสวย หน้าตาคล้ายๆตนเอง เดินเข้ามาในบ้าน คนที่คิดหนักมาเกือบชั่วโมง ก็เกิดไอเดียดีๆขึ้นมา ล้อมดาว หรือหม่อมหลวงล้อมดาวนิติกร ก็รีบเดินลงไปหาน้องสาวฝาแฝดของเธอ และดึงร่างขึ้นมายังห้องข้างบนอย่างเร็ว พี่หญิงใหญ่ ลากเล็กขึ้นมาบนนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ ดวงเดือนหน้าตาตื่น เมื่อถามผู้เป็นพี่สาวฝาแฝดของเธอออกไป ไม่รู้ว่าล้อมดาวมีธุระอันใดกับเธอ ถึงทำท่ามีลับลมคมในแปลกๆ หญิงเล็ก พี่มีเรื่องให้น้องช่วย สีหน้าของล้อมดาว ดูเดือดเนื้อร้อนใจเอามากๆ จนดวงเดือนคิดว่าพี่สาวของเธออาจจะกำลังเจอปัญหาใหญ่เข้าจริงๆ เรื่องอะไรคะ ร่างบอบบางแต่ทว่าสมส่วน ในชุดกระโปรงเรียบร้อย ความยาวถึงหัวเข่า ใส่เสื้อแขนตุ๊กตาสีหวานที่ติดกระดุมจนถึงต้นคอ สมกับที่เธอเป็นถึงคุณครูสอนภาษา ที่ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีในเรื่องการแต่งกาย ดวงตากลมโตที่อยู่ใต้กรอบแว่นอันใหญ่ มองมายังผู้เป็นพี่สาวฝาแฝดของเธอ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ล้อมดาวถอนหายใจออกมาชุดใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มต้นเล่าถึงเหตุผลและความจำเป็นของเธอ และเรื่องที่ต้องการให้น้องสาวฝาแฝดของเธอช่วยเหลือ และพอ ดวงเดือนได้ตรับฟังผู้เป็นพี่สาวเล่าตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ถึงกับอ้าปากค้างตาโตยืนนิ่งเป็นหุ่น ตะลึงไปหลายนาที หญิงเล็ก เธอต้องช่วยพี่นะ ถ้าเธอไม่ช่วยพี่ต้องตายแน่ๆ พี่สาวฝาแฝดจอมมารยา ทำหน้าตาน่าสงสาร จนคนเป็นน้อง แทบใจอ่อน แต่ว่าเล็ก ใบหน้าหวานที่แสดงความอึดอัดใจ ไม่ได้ทำให้ล้อมดาวใจอ่อนลงแม้แต่น้อย สายตาแหลมคมของผู้เป็นพี่สาวยังคงคาดคั้นเอาคำตอบ ตกลงจากคนที่เป็นน้องด้วยสายตาขอร้องแถมอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร ทั้งที่ความเป็นจริงสองพี่น้องไม่ค่อยจะพูดคุยกัน อย่างสนิทใจเท่าไหร่นัก นั่นเพราะว่านิสัยของสองสาวต่างกันสุดขั้ว แต่ว่าคราวนี้ล้อมดาวมีความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาน้องสาวฝาแฝดของเธอจริงๆ หญิงสาวจึงจำเป็นต้องพูดจาดีๆ เพื่อหว่านล้อม ให้ครูสาวจอมเปิ่นและแสนจะเชยเข้ามาช่วยในธุระสำคัญของเธอครั้งนี้ให้สำเร็จ นะหญิงเล็กนะ เธอก็รู้ว่างานนี้สำคัญมาก ท่านพ่อได้รับปากท่านอาเอาไว้แล้ว แต่ว่าคนสำคัญของพี่ก็กำลังจะเดินทางมาจากต่างประเทศ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้ว พี่รู้นะว่าหญิงเล็กมีความสามารถไม่ต่างไปจากพี่ นะนะนะหญิงเล็กนะ ช่วยพี่นะน้องรัก หม่อมหลวงล้อมดาวนิติกร จากที่เคยคิดว่าตนเองเก่งกว่าน้องสาวฝาแฝดมาโดยตลอดและไม่เคยที่จะบอกรักน้องมาก่อน ตอนนี้กำลังจะมาพูดกับลำเอาดื้อๆว่าน้องสาวของเธอเก่งมีความสามารถไม่ต่างกับเธอ แล้วยังมาเรียก ดวงเดือนว่าน้องรักอีก ซึ่งมันผิดวิสัยของเธอโดยสิ้นเชิง ต่างกับหม่อมหลวงดวงเดือนนิติกร ที่รักพี่สาวของเธอมาก แม้ว่าบางครั้งล้อมดาวจะพูดจาไม่ค่อยดีกับเธอนัก และมักข่มขู่เธอเป็นประจำ แต่หญิงสาวก็ไม่ถือสาและยินดีเสมอที่จะช่วยพี่สาวของเธอทุกอย่าง แต่ว่างานนี้ครูสาวอย่างเธอรู้สึกลำบากใจจริงๆ นั่นเป็นเพราะ เธอเป็นคนไม่ชอบการแสดงที่ต้องอยู่บนเวทีท่ามกลางสายตาของคนดูเยอะๆ เพราะดวงเดือนเป็นคนเรียบร้อยในสายตาของทุกคน แม้ว่าตัวตนจริงๆของเธออาจจะขัดกับบุคลิกและหน้าตาไปบ้าง แต่ว่าครูสาวก็ไม่ชอบการแต่งตัวหวือหวา หรือมีสีฉูดฉาดเหมือนกับพี่สาวของเธอหรอก ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ครูสาวคนสวยชอบทำเป็นประจำ ก็คือการเก็บซ่อนความสามารถพิเศษบางอย่าง เอาไว้กับตัวอย่างมิดชิด น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเธอสามารถทำบางสิ่งบางอย่าง ที่หลายคนไม่คาดคิดว่าครูสาวแสนเฉ่มอย่างเธอจะทำได้ นั่นก็คือการเต้นระบำหน้าท้อง มีเพียงล้อมดาวเท่านั้นที่แอบติดตามความเคลื่อนไหวของเป็นผู้น้องสาวมาโดยตลอด นั่นเพราะว่าความอิจฉาริษยาที่มีอยู่ในตัวไม่อยากให้น้องสาวดีเด่นมากไปกว่าตัวเอง ดังนั้น อะไรที่หม่อมหลวงดวงเดือนทำได้ หม่อมหลวงล้อมดาวก็ต้องทำได้ดีกว่า แต่ว่าการเต้นระบำหน้าท้องต่อให้เธอฝึกฝนยังไง ก็สู้ผู้เป็นน้องสาวไม่ได้ เพราะสิ่งที่เธอทำได้ดีคือการร้องเพลงมากกว่า แต่ว่าเล็กร้องเพลงไม่เก่งเหมือนพี่หญิงใหญ่นี่คะ เล็กคงทำไม่ได้หรอกค่ะ ดวงเดือนก้มหน้าก้มตาปฏิเสธด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก เธอเองก็อยากจะช่วยพี่สาวอยู่หรอก แต่ว่าเธอร้องเพลงได้แค่งูปลาปลา ผิดเนื้อผิดทำนองไปเสียหมด เรื่องคาราโอเกะก็ไม่เคยจบสักครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าเธอไม่มั่นใจในพลังเสียงของตัวเองนัก แต่ถ้าเอาอย่างนี้สิ หญิงเล็กไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ แสดงโชว์อย่างอื่นก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคนที่อยู่บนเวทีเป็นหญิงเล็ก ถ้าเราสองคนไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ พี่รู้นะว่าหญิงเล็กเต้นเก่ง โดยเฉพาะเต้นระบำหน้าท้อง พี่หญิงใหญ่รู้ได้ยังไงคะ ดวงเดือนรู้สึกตกใจไม่น้อย เพราะเรื่องที่เธอแอบไปฝึกเต้นระบำหน้าท้อง ตั้งแต่เด็กด้วยความชอบส่วนตัว คนในครอบครัวยังไม่มีใครรู้เลย เพราะเธอไม่กล้าบอกใคร ที่สำคัญ เธอไม่ชอบนำความสามารถด้านนี้ของเธอไปแสดงโชว์ให้คนอื่นดู ถึงแม้ครูผู้สอนบอกว่าเธอเต้นได้เก่งมาก และมีพรสวรรค์ทางด้านการเต้นรำ น่าจะลองโชว์ความสามารถให้คนอื่นดูบ้าง แต่ดวงเดือนก็ปฏิเสธมาโดยตลอด พี่รู้แล้วกันน่ะ เธอเป็นน้องรักของพี่นี่ อย่าลืมสิ เพราะฉะนั้น พี่ย่อมรู้ทุกอย่าง ทุกเรื่องเกี่ยวกับเธอ และอย่าปฏิเสธว่าเธอทำไม่ได้ ถ้าหญิงเล็กรักพี่ หญิงเล็กก็ต้องช่วยพี่ โอเคไหม ล้อมดาวคาดคั้นเอาคำตอบจากร่างบอบบาง ตรงหน้าอีกครั้ง ด้วยประโยคที่บังคับน้องสาวของเธอมากขึ้นกว่าเดิม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่หญิงใหญ่ อย่าเอาเรื่องที่เราสลับตัวกันไปบอกใครนะคะ เล็กอายลูกศิษย์ของเล็ก ดวงเดือน อ้อนวอนพี่สาว ล้อมดาวตอบอ้อมแอม ไม่ค่อยจะเต็มเสียงนัก เพราะไม่อาจปฏิเสธพี่สาวคนนี้ของเธอได้ ได้สิจ๊ะ หญิงเล็ก ขอบใจมากนะ หญิงเล็กเป็นน้องสาวที่น่ารักที่สุดของพี่เลย หม่อมหลวง ล้อมดาว ตาโต ม่านตาขยายด้วยความดีใจสุดๆ โผล่เข้าสวมกอดน้องสาวฝาแฝดด้วยความลิงโลด เพราะงานนี้ เธอได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง เธอจึงรีบรับปากน้องสาว ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง ขืนพูดไป ใครๆก็หาว่าเธอโง่นะสิ ดีไม่ดีอาจจะถูกท่านพ่อท่านแม่ตำหนิ ก็เป็นได้ แต่ดวงเดือนกลับรู้สึกหวาดหวั่นในใจชอบกล เพราะตั้งแต่เกิดมาเธอยังไม่เคยแสดงโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะขึ้นโชว์บนเวทีที่ใหญ่มากๆ และงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ก็สำคัญมากด้วย เธอกลัวพลาด กลัวคนอื่นจะจับได้ ว่าเธอเองที่แสดงโชว์แทนล้อมดาว และกลัวว่าการแสดงโชว์บนเวทีไม่ดีพอ อาจจะทำให้ท่านพ่อและหม่อมแม่ของเธอขายหน้าเอาได้ แต่เพื่อความไม่ประมาท ดวงเดือนจึงแอบไปฝึกซ้อมเต้นระบำหน้าท้องอีกครั้ง เพราะจากนี้จะถึงเย็นนี้ ที่จะขึ้นแสดงโชว์ เธอยังพอมีเวลาอีกตั้งครึ่งค่อนวันที่จะฝึกซ้อมให้มั่นใจ แม้ว่าคุณครูผู้สอน ของดวงเดือนจะบอกว่าหญิงสาวมีความสามารถและมีพรสวรรค์มากแค่ไหนก็ตาม แต่สำหรับคนที่ไม่เคยแสดงความสามารถที่ไหนมาก่อน และไม่เคยคิดว่าตนเองเก่ง ก็ยังต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อไม่ให้ทุกคนขายหน้า พร้อมทั้งไปขอความช่วยเหลือจากคุณครูของเธอ ในเรื่องการเลือกชุดที่จะขึ้นโชว์ และการแต่งหน้าทำผม และที่จะลืมไม่ได้ก็คือ การขอร้องให้คุณครูของเธอ เก็บเรื่องที่เธอจะขึ้นโชว์บนเวที แทนพี่สาวฝาแฝดของเธอเป็นความลับ ทันทีที่เครื่องบินส่วนตัวส่วนพระองค์ บินร่อนลงแตะพื้นรันเวย์ที่สนามบิน ชายร่างสูงใหญ่ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆ ก็ก้าวลงมา ผู้ติดตามอีกสองสามคนความสูงพอๆกับเขา และไม่อาจจะเทียบรัศมีความหล่อเหลา ที่เต็มไปด้วยอำนาจบารมีที่เปล่งประกายออกมาจากร่างชายหนุ่ม ที่กำลังเดินนำหน้าทุกคนมาได้ ร่างสูงใหญ่ สง่า ในชุดสูทสีเทาอมฟ้า ได้สะกดสายตาของผู้พบเห็นเกือบทุกคนที่เดินผ่านไปมา ดวงตาสีเม็ดทรายที่เปล่งประกาย ระยับแฝงไปด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า อย่างที่มีเพียงลูกน้องคนสนิทเท่านั้น ที่พอจะเดาออกว่า เวลานี้เจ้านายหนุ่มของพวกเขากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ในใจ ไม่นานนัก ทั้งสามคนก็เดินมาถึงโรงแรมสุดหรู ที่พวกเขาจองเอาไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงเมืองไทยวันนี้ และเมื่อเข้ามาในห้องพักสุดหรูของโรงแรมแล้ว คำราชาศัพท์ก็ถูกนำมาใช้อีกครั้ง มิกเวล พะยะค่ะ เอารูปผู้หญิงคนนั้นมาให้เราดูอีกทีสิ มิกเวล ราชองครักษ์ มือขวา ของชิคหนุ่ม ราเคิล อาชิต รีบล้วงเอารูปถ่ายเล็กๆ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจับไมค์ร้องเพลงอยู่บนเวที ในชุดวาบหวิวพอสมควร ให้ชิคหนุ่มได้ทอดพระเนตรอีกครั้ง นี่พะยะค่ะ ท่านชิค นางสวยมากเลยทีเดียว มิกเวล ยื่นภาพผู้หญิงคนนั้นให้เจ้านายหนุ่ม พร้อมทั้งกล่าวชม ในรูปถ่าย อย่ามาชมผู้หญิงแพทย์สยาคนนี้ ให้เราได้ยินอีก มิเช่นนั้นเราจะตัดลิ้นของเจ้าเสีย ผู้หญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมคนนี้ ไม่ควรค่าแห่งคำชมใดๆทั้งสิ้น ชิคหนุ่ม ตวาดกล้องอย่างโมโห ที่ราชองครักษ์หนุ่มบังอาจแสดงความชื่นชมผู้หญิงในรูปนี้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอประทานอภัยพะยะค่ะ มิกเวลรีบกล่าวขอโทษ ผู้เป็นนายเหนือหัวสั่นๆ น่าตีปากตัวเองจริงๆ เขาไม่น่าพูดอะไรไม่เข้าท่าออกไปเลย เกือบโดนตัดลิ้นแล้วไหมล่ะ ใบหน้าหล่อเข้ม ของมิกเวลก้มลงขนานกับพื้นทันทีด้วยความสำนึกผิด และหุบปากตนเองสนิท จนเพื่อนราชองครักษ์ข้างๆนึกขำ มิกเวลเองก็รู้ทั้งรู้ว่าเจ้านายของตนโกรธแค้นผู้หญิงคนนี้ มากแค่ไหน แต่เขาก็ยังชมเชยเธอต่อหน้าชิคหนุ่มจนได้ เสียงหัวเราะกังวานเรียกราชองครักษ์ของพระองค์อีกคนที่สามารถพูดไทยได้ พะยะค่ะ มิกเวลรีบหันหน้ามาขานรับเจ้านายหนุ่มพร้อมทั้งเตรียมน้อมรับคำสั่งด้วยอาการสงบ โทรไปบอกสหายเรา ให้มารับเราที่นี่ตอนสองทุ่มตรง ร่างสูงทรงรับสั่งเสียงเข้มพะยะค่ะ มิกเวลรับคำสั่งและรีบทำตามพระราชบัญชาทันที หลังจากโทรนัดกับพระสหายของพระองค์เรียบร้อยแล้ว ชิคราเคิลอาริส ก็กำชับให้ราชองครักษ์ทั้งสอง ของพระองค์เตรียมตัวให้พร้อมและห้ามใช้คำราชาศัพท์เมื่อเข้าไปในบริเวณงานเด็ดขาด ณ ห้องแกรนด์บอลลูนสุดหรูอลังการ ของโรงแรมห้าดาวชื่อดังใจกลางกรุงเทพมหานคร ภายในงานเลี้ยงการกุศลที่เต็มไปด้วยแขกเหรื่อมากมายที่มาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่ง พวกคุณหญิงคุณนายต่างพากันแต่งตัว มาอย่างเต็มยศเพื่ออวดความร่ำรวยของตนเอง และในงานมีการแสดงโชว์มากมายจากลูกท่านหลานเธอที่ออกมาแสดงความสามารถกันอย่างล้นหลาม เพื่อเอาหน้าเอาตาให้แก่ครอบครัว ราชนิกุลหลายท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างขึ้นแสดงโชว์บนเวทีเพื่อแสดงความสามารถให้ทุกคนได้ชม และเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล มีทั้งการเดินแบบเพื่อประมูลเครื่องประดับพวกคุณหญิงคุณนายที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆมีการร้องเพลง การแสดงมายากลและการเต้นรำหลากหลายอย่างมากมายอย่างตระการตา สายตาคมกริบของผู้ชายคนหนึ่งจับจ้องไปบนเวทีตลอดเวลา เพื่อรอดูว่าเมื่อไหร่การแสดงโชว์ ของราชนิกุลสาว ที่ชื่อล้อมดาวจะออกมาให้เขาได้ยลโฉมสักที มิกเวล ร่างหนาในชุดสูทสีเทา เอี้ยวตัวมากระซิบเรียกลูกน้องข้างๆเบาๆให้ได้ยินกันสองคนขอรับ ไหนแกบอกว่าแม่นั่นจะขึ้นแสดงในลำดับต้นๆ ทำไมยังไม่โผล่มาอีกล่ะ เพราะชิคหนุ่มนั่งรอชมการแสดง มาเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงแล้วแต่ก็ยังไม่มีผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายกับ คนในรูปโผล่ออกมาร้องเพลงสักที ชิคราเคิลอยากเห็นเหมือนกันว่า หม่อมหลวงล้อมดาวนิติกร จะร้องเพลง ได้ไพเราะมากขนาดไหน อันนี้ไม่ทราบจริงๆขอรับ มิกเวลตอบ แกนี่เป็นลูกน้องที่ใช้ไม่ได้จริงๆเลยนะ ให้ไปสืบเรื่องแค่นี้ก็ยังทำพลาด คนเป็นนายดุลูกน้องเสียงเข้ม จนมิกเวล ต้องก้มหน้ารับความผิดอีกครั้ง ขอประทาน เอ้ย ขอโทษขอรับเจ้านาย ชิคหนุ่ม ถอนหายใจหนักๆทันที พระองค์นั่งรอมานานจนเมื่อยแล้ว เวลาผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง จนกระทั่งมาถึงการแสดงโชว์ชุดสุดท้าย พิธีกรสาวที่อยู่บนเวทีก็ประกาศด้วยเสียงหวานๆ ว่าการแสดงลำดับต่อไป จะเป็นการแสดงโชว์ชุดพิเศษ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จากราชนิกุลสาว หม่อมหลวงล้อมดาว นิติกร ก็ทำให้สายตาทุกคู่ ของผู้ที่มาร่วมงาน จับจ้องไปยังบนเวที ที่ตอนนี้หรี่แสงไฟ จนสลัวสลัว แล้วปรากฏแสงไฟสว่าง เป็นวงกลมสาดส่องไปที่ร่างอันอรชรร่างหนึ่ง ซึ่งกำลังยืนอยู่ตรงกลางเวที พร้อมกับเสียงดนตรีเร้าใจก็เริ่มขึ้น ร่างโปร่งอรชร ในชุดนางระบำสีทองอาราม ที่ประดับประดาไปด้วย อัญมณีหลากสีที่ปักระบายลงบนเนื้อผ้า ที่ตัดเย็บออกมาได้พอดีตัว เน้นส่วนเว้าส่วนโค้งบนเรือนร่างงดงามไร้ที่ติ และยังมีสร้อยสีทองระยับห้อยระย้าลงมาอย่างสวยงาม และชายเสื้อที่โชว์หน้าท้องขาวเนียนเรียบแบนราวและขอบเอวของชุดสวย แล้วบนศีรษะยังมีสร้อยคอทองคำขาวเส้นเล็กๆ เปล่งแสงระยิบระยับคล้องอยู่บนเส้นผมที่ดกดำที่มัดขึ้นไปเป็นหางม้า พร้อมกับเพชรน้ำงามรูปหยดน้ำ ห้อยระย้าลงมาบนหน้าผากหม่นได้รูป ดูแล้วช่างสวยงามจับตายิ่งนัก ดวงเดือนพยายามคิดว่าตนเองกำลังเต้นรำอยู่คนเดียวบนเวที ข้างล่างไม่มีใครมอง เธอกำลังเต้นระบำหน้าท้อง เพื่อออกกำลังกายตามปกติ อย่างที่เธอเคยเต้นรำเป็นประจำกับครูฝึกสอน ตั้งใจเต้นรำด้วยใจรัก วาดลีลาพลิ้วไหวไปตามจังหวะดนตรี ที่เร้าใจเหมือนมีเวทมนต์ มีความสุขไปกับการเต้นระบำหน้าท้องที่เธอโปรดปรานนักหนา ตั้งแต่เยาว์วัย นักเต้นระบำสาวโยกย้ายส่ายสะโพกอย่างเป็นธรรมชาติ พริ้วไหว ดุจดอกไม้ต้องสายฝน และโอนอ่อนดั่งยอดไม้ที่ลู่ลม ในบางครั้งก็เข้มแข็ง ดึงดูดสายตาทุกคู่ให้มองเธอแต่เพียงผู้เดียว รอยยิ้มบางๆบนเรียวหน้าสวยหวานที่บ่งบอกว่าเธอกำลังมีความสุขกับการเต้นระบำ ทำให้ผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวทีต่างมองเธอด้วยความรู้สึกผ่อนคลายและสำราญใจ ราวกับกำลังตกอยู่ในห้วงความฝัน ซึ่งมีนางฟ้าแสนสวยมาร่ายรำอยู่ตรงหน้า ทุกคนตะลึงมองทุกจังหวะการเต้นรำของ ดวงเดือนด้วยความทึ่งในความสามารถของเธอไปตามๆกัน หลายคนคงไม่อยากให้การแสดงของหญิงสาวสิ้นสุดลง รวมทั้งชิคหนุ่มก็รู้สึกไม่ต่างกัน ที่กำลังตะลึงมองแม่เทพธิดาแสนสวยร่ายรำสะกดพระทัยพระองค์อย่างไม่อาจละสายพระเนตรจากเธอได้ เธอเต้นรำเก่งมาก ล้อมดาวแต่ชิคหนุ่มทรงหารู้ไม่ว่า ผู้หญิงที่เต้นรำอยู่บนเวทีนั้นหาใช่หม่อมหลวงล้อมดาวนิติกรไม่ พระองค์ทรงเข้าใจ แต่เธอคือหม่อมหลวงดวงเดือนนิติกรต่างหาก และทุกคนในห้องแกรนด์บอลลูนต่างก็คิดว่านักเต้นระบำหน้าท้องสาวสวย ที่แสดงโชว์อยู่บนเวทีคือหม่อมหลวงล้อมดาวนิติกรทั้งนั้น ไม่มีใครเอะใจสักนิดว่าเธอคือหม่อมหลวง ดวงเดือนนิติกร ครูสาวแสนเฉมเชยที่ลอกคราบมาหมาดๆนักเต้นระบำหน้าท้องที่พบเห็นทั่วไปน้อยคนนักที่จะเต้นรำออกมาสวยงามเป็นธรรมชาติแต่ผู้หญิงคนนี้เต้นรำได้ดีมาก และพริ้วไหวสวยงามเร้าใจมากกว่านักเต้นระบำ หน้าท้อง ที่คาเฟ่เสียอีกมิน่าล่ะ ชิคหนุ่มรำพึงในพระทัย องค์รัชทายาทหนุ่ม แห่งประเทศราบู เพิ่งประจักษ์แก่สายตาพระเนตรวันนี้เองว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถทำให้พระทัยของชิคหนุ่ม ทรงตะลึง อย่างต้องมนต์สะกด หล่อนสวยมาก อย่างนี้นี่เอง แต่ความสวยของหล่อนอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ถ้าได้ไปอยู่ในฮาเลมของพระองค์ มันช่วยไม่ได้นะล้อมดาว ถ้าผู้ชายที่เจ้าคบอยู่ไม่ใช่ชิค เราคงไม่คิด ที่จะทำลายอนาคตอันสดใสของเจ้า เจ้าแห่งทะเลทราย ชิคหนุ่มรำพึงรำพันในพระทัยกับพระองค์เอง สายพระเนตรแสนเสน่ห์ยังคงจับจ้องไปยังร่างอรชรอ้อนแอ้นในชุดนางระบำไม่วางตา และจินตนาการไปว่า ถ้าหากหญิงสาวไปเต้นรำอยู่ในห้องบรรทมของพระองค์ก็คงจะดีไม่น้อย ชิคหนุ่มในคราบนักธุรกิจใหญ่ ซึ่งน้อยคนนักที่จะเคยเห็นหน้าเขา มองไปบนเวทีที่กำลังมีสาวน้อย รูปร่างหน้าตาสวย สะพรั่งเต้นระบำหน้าท้องด้วยท่วงท่าที่อ่อนอรชรอ่อนแอน อยู่บนนั้นด้วยสายตาคมกล้า ไม่กระพริบ และเผลอยิ้มออกมาทุกครั้ง เมื่อสบตากับเธอ แต่ทว่าสาวน้อยก็เหมือนไม่ได้สนใจใคร คล้ายกับเธอกำลังอยู่ในโลกของตัวเองเสียมากกว่า และเมื่อการแสดงของราชนิกุลสาวจบลง เสียงปรบมือก็ดังเกรียวกราวเนิ่นนาน เพราะทุกคนรู้สึกชื่นชมและประทับใจในการแสดงโชว์ของเธอ อย่างมาก หม่อมหลวงล้อมดาวย่อกายลงเล็กน้อยแล้วพนมมือไหว้ขอบคุณทุกคน ด้วยกริยาที่อ่อนช้อยและงดงาม ทำให้ผู้เป็นบิดาและมารดายิ้มแก้มปริ รู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวของตัวเองเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่กี่นาที พิธีกรก็ได้กล่าวเปิดการประมูลสร้อยคอทองคำประดับเพชรที่อยู่บนศีรษะของหม่อมหลวงล้อมดาว การประมูลก็เริ่มต้นที่ สิบล้านบาท ผมให้ สิบห้าล้านบาท ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดสูทสีน้ำตาลยกมือขึ้น ท่าทางเขาคงจะอวดรวยมากทีเดียว มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ พิธีกรหนุ่มถามขึ้นด้วยน้ำเสียงกระตุ้น อยู่บนเวที เดียนให้ ยี่สิบล้าน ร่างสวยสมวัยในชุดผ้าไหม ที่บนลำคอ แขนของเธอประดับไปด้วยสร้อยเพชร ที่ส่องประกายวับวาว จนคนนั่งข้างๆต้องยกมือขึ้นประมูลในราคาที่สูงกว่าอีก ดวงเดือนยืนอยู่บนเวทีด้วยอาการหวั่นวิตกอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวเริ่มออกอาการประหม่ามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อชุดที่เธอสวมมันทำให้สายตา ของผู้ชายหลายคู่พากันจับจ้องมองมาที่เธอ ราวกับจะกลืนกิน ครูสาวที่แสนจะขี้อาย อยากให้การประมูลนี้เสร็จสิ้นลงโดยไว เพื่อที่เธอจะได้ไปเปลี่ยนชุดที่ค่อนข้างโป๊ไปในความคิดของเธอออก ดวงตาสวยซึ่งกวาดสายตาไปรอบๆงานเมื่อพิธีกรถามทุกคนเป็นครั้งที่เท่าไหร่ แล้วเธอก็ไม่รู้ เธอจำไม่ได้ มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ ชิคหนุ่มไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ จึงทรงรับสั่งให้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น ชิคหนุ่ม จะรู้ไหม ว่าผู้หญิง ที่อยู่บนเวที เป็นใครกันแน่ โปรดติดตาม เสน่หาชิคจอมเถื่อน ตอนอวสานใน อี พี สอง นะคะ สำหรับ อี พี หนึ่ง ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ หากทางช่องทำผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ